อยากถามว่าการฝังมุกในผู้ชายเนี่ยทำเพื่ออะไรคะ
มันมาจากคุกบางขวางสมัยก่อนเวลาเขารับน้องเนี่ยพอน้องใหม่เข้าไปเขาก็เอาเหล็กแหลมนะครับ เผาไฟแดงๆแล้วก็จิ้มไปใต้หนังหุ้มปลายนะครับผู้ชายแล้วก็เอาไอ้เม็ดตัวเนี้ยฝังเอาไว้เป็นอันว่ารับน้องใหม่ครับ นะด้วยความคิดว่าถ้ามีปุ่มนี้แล้วเวลาจะมีกิจกรรมกับผู้หญิงแล้วมันจะไปโดนตรงโน้นโดนตรงนี้โดนโดนปุ่มปมประสาททำให้ผู้หญิงมีความรู้สึกดีขึ้นแต่คำตอบที่แท้จริงก็คือทำให้ผู้หญิงรำคาญทำให้ผู้หญิงเจ็บและขณะเดียวกันก็ทำให้คนที่ฝังเจ็บด้วยส่วนใหญ่ไปฝังเสร็จแล้วก็เสียเวลาต้องเบาออกแทบทุกคนนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือของต่างๆเหล่านี้มักจะหล่นไปครับในส่วนสงวนและจุดซ่อนเร้นผู้หญิงทำให้เกิดตกขาวเกิดการอักเสบระคายเคืองเสียเวลาหมอสูต้องมาเอาออกให้แต่ขณะเดียวกันคนที่จะมาให้เอาออกก็เดินอายคุณหมอขา เออไอเป็นยังไงก็ไม่รู้ค่ะผมเป็นยังไงครับไม่รู้ค่ะนะครับในที่สุดก็รู้เพราะคีบมาชูให้ดูนะครับงั้นจำไว้ครับพวกนี้ไม่ต้องทำแต่ปัจจุบันมีเทคโนโลยีครับถุงยางอนามัยรุ่นใหม่ครับบางชนิดเนี่ยจะมีผิวไม่เรียบครับผิวขรุขระนะครับก็เหตุผลเดียวกันว่าใช้แล้วเผื่อฝ่ายที่มีกิจกรรมด้วยคือผู้หญิงจะมีความรู้สึกดีขึ้นดีหรือเปล่าก็ไปลองกันเอาเองก็แล้วกันดีไหมครับนะครับแต่ฝังมุกอย่าฝังเลยครับ